ปี 1984 Alexey Pajitnov โปรแกรมเมอร์ของสหภาพโซเวียต สร้างเกมเรียงบล็อกตัวต่อ 4 ตัว ที่มีรูปร่างต่างกันในชื่อ Tetris 40 ปีต่อมามันกลายเป็นเกมที่ขายดีที่สุดในโลก ปี 2009 Notch นักสร้างเกมชาวสวีเดน สร้างเกมเรียงบล็อก 3D ที่ให้ตัวละครได้ออกผจญภัย นั่นคือ Minecraft ที่เรารู้จักกันดี เป็นอีกเกมที่ขายดีที่สุดในโลก และปี 2016 มีเกมทำฟาร์มเกมหนึ่งที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์วงการเกมไปตลอดกาล มันคือ Stardew Valley และแน่นอนมันถูกสร้างโดยคนคนเดียวอีกนั่นแหละ ในวงการเกมมีเกมระดับตำนานมากมาย ที่สร้างขึ้นมาโดยนักพัฒนาเกมแค่คนเดียว บางคนทำทุกอย่างเอง บางคนก็โฟกัสที่การพัฒนา แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเกมที่ทุนสูง หรือใช้นักพัฒนาเยอะๆมันจะไม่ดี แต่มันหมายถึงที่สุดของเกมสักเกมมันคือไอเดีย ไอเดียจะทำให้เกมสนุก และความสามารถที่จะสร้างไอเดียให้กลายเป็นจริงขึ้นมาได้ มันอาจจะไม่ต้องใช้คนเยอะ ดังนั้นวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ก็เลยจะพาไปดูกับเกมที่ใช้คนสร้างแค่คนเดียว ไปดูกันว่ามีเกมอะไรบ้าง เกมเป็นยังไงและไอเดียของมันคืออะไร คือถ้าเกิดพูดเรื่องไอเดียเนี่ย บางทีไอเดียของเรา มันอาจจะเกิดจากความชื่นชอบของอะไรบางอย่างก็ได้ และขอเปิดด้วยเกมนี้ครับ Axiom Verge เกมนี้เนี่ยเป็นแนว Action Adventure เล่าเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ ที่อยู่ๆก็มาโผล่บนดาวลึกลับ และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเลยต้องหาทางออก เกมนี้เป็นเกมแนว 2D Side Scroller ที่ได้รับแรงบันดาลใจหนักๆ มาจากเกมแนว Metroidvania ในเกมพระเอกของเราจะต้องออกเดินทางผจญภัยฝ่าฟันอุปสรรค และสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาด รวมถึงตามหาความจริงของเรื่องราวทั้งหมด เกมนี้สร้างโดยนักพัฒนาเกมแค่คนเดียวคือทอมฮอปนักพัฒนาเกมชาวอเมริกัน ที่เขาใช้เวลาว่างจากงานประจำมาสร้างเกมนี้ โดยแรงบันดาลใจมันเกิดจากความรักที่เขามีต่อเกม Metroid เกมที่เขาชอบมากๆในวัยเด็ก เขาค่อยๆ ปั้นมันขึ้นมา ถ้าเกิดใครเล่นจะเห็นได้เลยครับว่าเกมนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจาก Metroid หนักมาก แค่ setting ก็ใกล้เคียงกับ Metroid แล้ว คือตัวเอกเนี่ยลุยออกเดินทางสำรวจไปเรื่อยๆ ระหว่างลุยก็ได้พลังใหม่และสามารถเอาพลังใหม่ เดินทางกลับไปเปิดแผนที่ที่เคยผ่านไม่ได้ เกมนี้ใช้เวลาพัฒนานานอยู่ครับ เพราะเป็นการพัฒนาระหว่างทำงานประจำเขาใช้เวลา 5 ปีในการทำเกมนี้ขึ้นมา และเขาทำทุกอย่างเลยครับ ทั้งภาพเสียงและการเขียนโค้ดทุกอย่างจริงๆ สุดท้ายแล้วเกมออกมาและประสบความสำเร็จเกมมีหลายภาคด้วยลองไปหามาเล่นกันได้ครับ เกมต่อมาคือ Mignight Fight Express เกมจากนักพัฒนาชาวโปแลนด์ที่เล่าเรื่องราวการต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมใต้ดิน เกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่น Beat 'em up เกมเดินหน้าลุยในมุมมองไอโซเมตริก ที่เราจะได้ควบคุมตัวละคร ออกไปเตะต่อยออกท่วงท่าการต่อสู้อันรวดเร็ว พร้อมกับการต่อสู้เดือดๆ เป็นเกมต่อสู้ที่ซับซ้อนแต่ลื่นไหล มันให้อารมณ์เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์จอห์นวิก เกมนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำคนเดียวแต่มีเรื่องราวน่าสนใจครับ คือเขาทำเกมคนเดียวนี่แหละ แต่ระหว่างทำเขาก็โพสต์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กอัพลงทวิตเตอร์ของตัวเอง แล้วก็อัปเดตเรื่อยๆ คนก็เลยเริ่มสนใจ จนเกมมันเป็นรูปเป็นร่าง ก็เลยได้เซ็นสัญญากับค่ายเกม Humble Game มาเป็นผู้จัดจำหน่ายให้ เกมนี้น่าสนใจและได้เปิดตัวในงานเกมคอมปี 2020 พอเปิดตัวเนี่ยก็มีคนให้ความสนใจเยอะมากๆครับ เกมนี้เนี่ยเอาจริงๆถึงบอกว่าเป็นเกมที่พัฒนาด้วยคนคนเดียว แต่ก็ได้คนหลายคนมาช่วยขัดเกลาให้เกมเจ๋งขึ้นเหมือนกันครับ เกมได้นักแสดง mocap มืออาชีพชื่อดัง นักเขียนชื่อดังของวงการเกม ที่มีผลงานเขียนเนื้อเรื่องภาคเสริมของ Destiny 2 มาช่วยทำด้วย มันทำให้เกมน่าสนใจมากๆ แต่ถ้าว่าด้วยการพัฒนามันก็เป็นเกมที่ทำคนเดียวครับ Getting Over It เกมนี้หลายคนน่าจะได้เห็นผ่านตากันมาเยอะครับ เป็นเกมที่เราได้เล่นเป็นคนติดไหและต้องปีนขึ้นที่สูง ความสนุกของเกมนี้ก็คือได้เห็นคนกรีดร้องเวลาทำพลาด เจ็บปวด หรือไม่ก็สตรีมเมอร์ที่กำลังสตรีม อยู่ๆก็หายไปเฉยๆเหมือนปลั๊กหลุด จริงๆเกมแบบนี้มีมานานมากๆแล้วครับ แต่กระแสมันไม่เยอะเท่าไหร่จน Getting Over It นี่แหละ พอเกมออกมาในปี 2017 เกมมันก็กลายเป็นกระแสไปทั่วโลก เกมนี้สร้างโดย Bennett Foddy นักพัฒนาอิสระชาวออสเตรเลีย เขาเติบโตมากับการเล่นเกมยาก เกมที่ไม่มี save เกมที่ถ้าเกิดทำพลาดต้องเริ่มใหม่ พอโตขึ้นมาเขาก็เลยอยากส่งต่อความเจ็บปวดให้คนอื่น และตอนนั้นแหละครับ ที่เกม Souls มันกำลังมา การตายเกิดวนเวียนมันกำลังเป็นที่นิยม เขาเอามันมารวมกับการได้รับแรงบันดาลใจจาก Sexy Hiking เกมไต่ขึ้นที่สูงเหมือนกัน ก็เลยมาเป็น Getting Over It นี่แหละ และเป้าหมายของเกมมันก็ไม่มีอะไรมากครับ มันคือการยั่วโมโหคนเล่น เพราะงั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเล่นแล้วถึงหัวร้อนนัก พอนักพัฒนาเขาตั้งใจจะยั่วโมโหคุณเกมนี้เนี่ยมีจุดที่ทำให้หัวร้อนแปลกๆหลายที่นั่นแหละ เกมดังมากและกลายเป็นมีมล้อเลียนในหลายๆเกม เป็นเกมที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเกมแนวเดียวกันอีกมากมายครับต่อมาเกมนี้ดีกว่าครับ Lost Soul Aside เกมนี้ถึงจะไม่ใช่เกมที่ทำแค่คนเดียว แต่จุดเริ่มต้นของมันเนี่ย ก็เกิดมาจากนักพัฒนาแค่คนเดียวเหมือนกัน Lost Soul Aside เนี่ยเป็นเกมที่ว่าด้วยเรื่องราวของเคเซอร์ ชายผู้ใช้พลังของตัวเองเพื่อเดินทางปกป้องโลก เกมนี้เนี่ยผมเพิ่งพูดถึงไปในคลิปเกมจีน แต่เห็นว่ามันน่าสนใจดี เพราะเรื่องราวของมันก็ถือว่าเป็นเกมที่ล้มลุกคลุกคลานไม่แพ้กัน เกมนี้เริ่มจากนักพัฒนาเกมชาวจีนก็คือคุณหยางปิง ที่เขาได้รับแรงบันดาลใจจากเกมใหญ่ๆอย่าง Final 15 ถึงตอนหลังเนี่ยเขาจะมีทีมพัฒนามีสตูดิโอมาช่วยสร้าง แต่ตอนแรกเกมนี้มันถูกสร้างด้วยคนคนเดียว เป็นการค่อยๆสร้างและโปรโมทผ่านโซเชียล เป็นโปรเจกต์ที่ใครเห็นแล้วก็ต้องร้องว้าวว่าเฮ้ย นี่มันสร้างคนเดียวจริงๆเหรอ เพราะมันยิ่งใหญ่มากๆ แล้วจนสุดท้ายโปรเจกต์นี้เนี่ยได้ไปเข้าตาผู้สนับสนุนอย่างโซนี่ มันทำให้มีเกมนี้ออกมา ถึงสุดท้ายแล้วมันจะไม่ใช่เกมสร้างคนเดียว แต่จุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมันก็เริ่มจากคนคนเดียว เอาเป็นว่าตัวเกมเป็น Action RPG Hack and Slash ที่สร้างด้วย Unreal Engine และมันมีภาพสวยงามมาก เขาโปรโมทว่าเกมนี้มีแอคชั่นสนุกรวดเร็ว เนื่องจากผู้พัฒนาใส่ใจมากๆ เป็นเกมเล่นคนเดียว ที่น่าจะมีงบเยอะที่สุดใน list นี้เลย ถึงเกมจะเลื่อนมาหลายครั้ง แต่ก็มีการพยายามอัปเดตอะไรให้คนที่ตามดูกันอยู่ เกมจะออกช่วงประมาณปลายเดือน 5 ใครสนใจก็รอดูเลยครับ เรามาปิดด้วยเกมนี้ดีกว่าครับ เกม Kingdom Reborn เกมสร้างเมือง Open World แนวบริหารจัดการทรัพยากรในเมือง ที่สามารถเล่นแบบ co-op กับเพื่อนได้ด้วย โดยเกมนี้เริ่มพัฒนาจากคนไทยแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นคือคุณอิทธินพหรือคุณป่าน ที่ผมเคยไปอ่านบทสัมภาษณ์มาเขาบอกว่าทำเองคนเดียวเกือบทุกขั้นตอน จนถึงขั้น Early Access เลย พอถึงตอนนั้นเนี่ยมันยิ่งใหญ่จนต้องมีทีม แต่เขาก็ยกเว้นไว้เรื่องเพลงประกอบครับ ที่ได้คนทำเพลงชื่อดังที่ทำเพลงให้เกม RimWorld Roller Coaster Tycoon อะไรพวกนี้มาช่วยทำ เขาไปตามจีบตั้งแต่เกมยังไม่เสร็จ โดยไอเดียของ Kingdom Reborn มันเริ่มมาตั้งแต่สมัยที่เขาเรียนปริญญาเอกที่ MIT เดิมทีเขาชอบเล่นเกมสร้างเมืองมากๆอยู่แล้ว เกมนี้ก็เลยได้แรงบันดาลใจจากเกมสร้างเมืองชื่อดังหลายเกม คือเขาอยากจะสร้างเกมสร้างเมืองที่ดีๆ สักเกมขึ้นมาเพื่อสนอง need ตัวเอง โดยเฉพาะเกมสร้างเมืองที่มันมีความเป็น Open World เล่น multiplayer ได้ ณ ช่วงเวลาที่เขาสร้าง มันยังไม่มีเกมสไตล์นี้อะไรมากมาย พอคิดได้ก็เลยสร้างตั้งแต่สมัยเรียน แต่ว่ามาหยุดในช่วงที่ทำงานประจำที่ต่างประเทศ แต่สุดท้ายได้กลับมาสานต่อตอนที่กลับไทยอีกที จนเป็นรูปเป็นร่าง ตัวเกมวางจำหน่ายในปี 2020 ตอนแรกเกมไม่มีภาษาไทย เพราะว่าเขาเน้นทำตลาดที่ฝั่งตะวันตก เกมมันไปได้สวยมากๆ เป็นหนึ่งในเกมฮอตที่คนเล่นแนวสร้างเมืองยังไงก็ต้องลองเล่น ใครสนใจก็ลองไปหามาเล่นกันดูได้ครับ เกมมีภาษาไทยด้วย เป็นอีกเกมสร้างเมือง สร้างประเทศที่มีเอกลักษณ์และน่าสนใจมากๆ ตัวเกมตอนนี้ยังพัฒนาและเพิ่มคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆครับ และที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดนี้ก็คือเกมที่สร้างคนเดียวหรือเริ่มสร้างด้วยตัวคนเดียว แล้วทำออกมาได้ดี และมีอะไรที่น่าสนใจ อย่างที่บอกไปตอนแรกครับ เกมมันคือการขายไอเดียทำเพื่อให้คนเล่นสนุกจะสร้างคนเดียวหรือสร้างหลายคน ถ้ามันทำหน้าที่ของมันได้อย่างเต็มที่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในฐานะเกมเกมหนึ่ง จริงๆ มีเกมดังมากมายที่สร้างแค่คนเดียว ที่คุณฟังชื่อแล้วต้องร้องว้าว อย่างเช่น Paper Please เกมตรวจคนเข้าเมือง Roller Coaster Tycoon เกมสร้างสวนสนุก หรือ Undertale เกม RPG ที่เนื้อเรื่องดีจนต้องปรบมือให้ หรือแม้แต่ Touhou Project เกม Bullet Hell ที่ทำให้คุณต้องหัวร้อน หรือแม้แต่เกมสยองขวัญที่ทำให้คุณร้องกรี๊ดอย่าง Five Nights at Freddy's ก็เป็นเกมที่สร้างด้วยตัวคนเดียวในตอนแรก เพราะงั้น ใครที่ชอบเล่นเกม มีไอเดียหรือมีความฝันอยากสร้างเกมก็ทำเลยครับ นักพัฒนาเกมหลายๆคน ก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆ สร้างและทำไปเรื่อยๆ สั่งสมประสบการณ์ ไม่แน่ว่าถ้าคุณเริ่มทำตอนนี้ในอนาคตเราอาจจะได้เล่นเกมดังๆ หรือมีเกมดังๆ ประดับวงการอีกหลายเกมก็ได้ เอาเป็นว่าคุณล่ะครับ เคยเล่นเกมอะไรในนี้ หรือมีเกมเล่นคนเดียวเกมไหนที่คุณชอบแนะนำให้ฟังกันได้ หรือกำลังทำเกมอะไรอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้สำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์อาจจะต้องขอตัวไปก่อน ถ้าชอบฝากกด subscribe ด้วย ถ้าอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆ ก็ช่วยสมัคร Membership ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ